สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกๆคน คาบนี้เราจะมาต่อยังอยู่ต้องใช้คำว่ายังอยู่ที่เรื่องของค่าเฉลี่ยเลขคณิตอยู่เลยเนาะ ยังอยู่ที่เรื่องของค่าเฉลี่ยเลขคณิตอยู่เลย ในครั้งที่แล้ว เราทำการหาอะไรค่าเฉลี่ยเลขคณิตเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับค่าเฉลี่ยเลขคณิตว่าวิธีการหายังไงเนาะเอาข้อมูลทั้งหมดมาทำอะไรกันคะมารวมกันเนี่ยเอาข้อมูลทั้งหมดมารวมกันเป็น summation เนาะแล้วก็หารด้วยจำนวนของข้อมูลทั้งหมดเลยว่าข้อมูลทั้งหมดอะมีจำนวนเท่าไหร่ก็หารนางเลยเนาะ ถ้าเป็นประชากรจะใช้ตัวมิวถ้าเป็นตัวอย่างจะใช้เจ้า x bar นะคะ มาอันนี้เราก็หาไปแล้วเนาะที่ว่าเอาความสูงทั้งหมดมารวมกันแล้วหารด้วยจำนวนทั้งหมดก็คือ24คน จะเป็นการหาค่าเฉลี่ยของมิวเพราะว่าอันนี้เป็นประชากรนะคะอันนี้เป็นประชากรแต่ถ้าตัวนี้ข้างล่างก็จะเป็น คะแนนสอบเนาะเป็นคะแนนสอบก็จะเป็น x bar ในการหา x bar ตัวนี้คือค่า x bar ค่า x bar เป็นการหา xi การสอบย่อยครั้งที่6อันนี้ทบทวนนิดๆหน่อยๆถัดจากนั้นมาต่อที่ตัวอย่างที่11ในตัวอย่างที่11นี้เป็นคะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นม.6 ที่สุ่มตัวอย่างมาจากห้องหนึ่งจำนวน น้องจำนวนมี n เท่ากับ11คน จำนวนได้จำนวนมาแล้วทีนี้ คนที่1ได้70อันนี้คนที่1 x 1 x 2 x 3ไปเรียนถึง x 11คนที่11ได้78คะแนน ทีนี้โจทย์บอกว่าไงโจทย์บอกให้เราไปทำการทำอะไรคะ ทำการ หาค่านอกเกณฑ์หาค่านอกเกณฑ์ของข้อมูลชุดนี้ค่านอกเกณฑ์ก็ไปเกี่ยวโยงกับเรื่องของหัวข้อที่ 3.2 เรื่องการวิเคราะห์และนำเสนอข้อมูลเชิงปริมาณด้วย แผนภาพเป็นแผนภาพกล่องเนาะแผนภาพกล่องเราต้องรู้อะไรก่อนบ้าง เอาหาค่านอกเกณฑ์ก่อนหาค่านอกเกณฑ์ของแผนภาพกล่องจะมีสูตรถ้าเป็นฝั่งซ้ายจะหาจากควอไทล์ที่1ลบ 1.5 คูณควอไทล์ที่ คูณควอไทล์ที่3ลบ ควอไทล์ที่2ถ้าเป็นฝั่งขวาหาค่านอกเกณฑ์ที่อยู่ฝั่งขวาของแผนภาพกล่องฝั่งที่เป็นค่าสูงสุดเนาะก็จะเป็นควอไทล์ที่3บวกกับ 1.5 คูณควอไทล์ที่3ลบควอไทล์ที่1แสดงว่าข้อนี้เราต้องรู้อะไรก่อนค่ะ แสดงว่าเราต้องรู้ควอไทล์ที่1ควอไทล์ที่2ควอไทล์ที่3หรือจะรู้แค่2ตัวก็ได้แค่ควอไทล์ที่2กับควอไทล์ที่3ก็ได้เหมือนกันนะคะ ครั้งที่แล้วพาใช้สูตรไปแล้วเนาะในการหาควอไทล์ครั้งนี้ขออนุญาตใช้แบบว่า ดูด้วยตา เนาะแค่นั้นเลยใช้ความรู้สึก ใช้ความรู้สึกอ่ะ <laughs> มาต่อเวลาจะหาค่าควอไทล์ต้องทำยังไงก่อนอันดับที่หนึ่ง อันดับที่หนึ่ง พูดย้ำหลายครั้งมากเวลาจะหาควอไทล์แผนภาพกล่องอันดับที่หนึ่งให้ทำไงให้ทำไงคะ ทำไง ถูกต้องเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากเนาะเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากเราก็ทำการเรียงเลยค่ะตัวแรกเท่าไหร่3ถัดมา5ข้อ1เนาะ3 5แล้วก็อะไรต่อ67 68 67 68อะไรอีก70 70 70 70 71 72 71 72แล้วก็ต่อด้วย74หา73ก่อน73 74 73 74สุดท้ายก็คือ78เนาะ ทีนี้ทำยังไงต่อคะ หาค่ะ หาเลยในที่นี้หาควอไทล์เลยในที่ถ้าเราใช้สูตรเราก็จะเป็นสูตรอะไรนะ QR เท่ากับ R คูณ n บวก1ส่วน4ใช้สูตรไปเลยใช่ไหมแต่ว่ามันมีจำนวนทั้งหมด11คุณนัทก็เลยจะใช้วิธีนี้ ใช้วิธีการทดหาอะไรก่อนทดหาควอไทล์ที่2ก่อน ทดหา ตำแหน่งของควอไทล์ที่2เวลาหาตำแหน่งควอไทล์ที่2ทำไง n บวก1ส่วน2ควอไทล์ที่2กับมัธยฐานคือตัวเดียวกันเนาะ ในครั้งตอนที่เราเรียนครั้งที่แล้วเรียนแผนภาพกล่องคุณก็จะย้ำเสมอว่าควอไทล์ที่2กับมัธยฐานคือตำแหน่งเดียวกันแล้วก็ค่าเดียวกันนะคะ ทีนี้ก็จัดการเลยค่ะ n เป็นเท่าไหร่นะ n คือ11ถูกต้อง n คือ11 11บวก1ก็เป็น12หาร2แสดงว่าควอไทล์ที่2อยู่ในตำแหน่งที่น้องอยู่ในตำแหน่งที่เท่าไหร่อุ๊บตำแหน่งที่6น้องอยู่ในตำแหน่งที่6เราก็นับเลยค่ะ1 2 3 4 5 6วงกลมน้องเลย ปึ๊บวงกลมปั๊บวงกลมเพื่ออะไรเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าน้องตรงนี้คือควอไทล์ที่2น้องคือตำแหน่งที่2นะคะ ไม่ใช่ตำแหน่งที่2คือควอไทล์ที่2ตำแหน่งของควอไทล์ที่2สิตำแหน่งที่6คือควอไทล์ที่2ยิ่งพูดยิ่งงงอะทีเนี้ย ทีนี้ทำยังไงต่อเวลาจะหาควอไทล์ที่1ควอไทล์ที่1จะ มาก่อนหน้าควอไทล์ที่2ก็อยู่ฝั่งซ้ายใช่ไหมส่วนควอไทล์ที่3ก็จะอยู่ฝั่งขวา ควอไทล์ที่2คือตัวตรงกลางปั๊บอ่ะทีนี้ดูว่าค่าไหนตำแหน่งไหนคือตำแหน่งของควอไทล์ที่1เราก็ดูว่าตัวไหนที่มันแบ่งครึ่งหนึ่งตัวไหนคือครึ่งหนึ่งของ1 2 3 4 5 5ค่านี้ตัวไหนคือครึ่งหนึ่งคะ ครึ่งหนึ่งปุ๊บฝั่งนี้มี1ฝั่งนี้มี3ใช่ครึ่งหนึ่งไหมไม่ใช่ ปุ๊บฝั่งนี้มี2ฝั่งนี้มี2ใช่ครึ่งหนึ่งไหมใช่อ่ะโอเคเลยอันนี้ก็คือเป็นตำแหน่งของ ควอไทล์ที่1เห็นไหมคุณนั้นไม่ใช้สูตรแหละ หาแค่ควอไทล์ที่2ก็พอย้ำ ตรงนี้ต้องเป็นอะไร เป็นจำนวนคี่นะคะต้องเป็นจำนวนคี่ถึงจะหาแบบนี้ได้ถ้าเป็นจำนวนคู่เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลย หาควอไทล์เลยดีกว่าไม่ใช่ดีกว่าค่อยไปเจอกันตอนหาควอไทล์ว่าถ้าเป็นจำนวนคู่จะหายังไงเทียบบัญญัติไตรยางศ์หายังไงนะคะ อ่ะพอได้ควอไทล์ที่1มาแล้วทีนี้ควอไทล์ที่3อ่ะเหมือนกับควอไทล์ที่1เลยมีอยู่กี่ตัว1 2 3 4 5อ่ะ ตัวไหนที่แบ่งให้2ฝั่งมันเท่ากันคือตัวไหนตัวนี้ ปึ๊บจบเลยเป็นควอไทล์ที่3นี่ไง เห็นไหมว่าค่าจะเท่ากัน ควอไทล์แบ่งออกเป็น4ส่วนแล้วแต่ละส่วนก็จะเป็น 25% ถ้าไม่มีค่านอกเกณฑ์นะมันจะ 25% เท่ากันหมดเลยนะคะ อ่ะ ทีนี้โจทย์ให้เราทำอะไรคะ ให้เราหาค่านอกเกณฑ์อ่ะเราก็หาเลยค่ะค่านอกเกณฑ์ตัวแรก หา หออาหา หาค่านอกเกณฑ์ ตัวแรกเลย ตัวแรกก็คือ ฝั่งซ้ายก่อน ควอไทล์ที่1ลบ 1.5 คูณควอไทล์ที่3ลบควอไทล์ที่2มาแต่ไหนคุณนัท ว้าปาก ไปเร็วแน่เลยตัวนี้คือควอไทล์ที่1เด้อ อ่ะควอไทล์ที่1จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะอ่ะก็จะเป็นควอไทล์ที่1ก็คือ67ลบ 1.5 คูณควอไทล์ที่3ก็คือ73ลบ67อ่ะก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะ ได้ออกมาเป็น โอเค58ลองไปคำนวณนะคุณนะคำนวณถูกไหมเนี่ย อ่ะตัวที่2หาควอไทล์ที่2ลบเอ้ย ไปแล้วคุณนัทพอน้องหลุดไปทีนึงคุณนัทก็สติหลุดแล้วควอไทล์ที่3บวก 1.5 คูณกับควอไทล์ที่3ลบควอไทล์ที่1มีค่าเท่ากับ ควอไทล์ที่3คือ73บวก 1.5 คูณ73ลบ67อ่ะก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะตรงนี้ ได้มาเป็น82เนาะได้มา82แล้วทำไงต่อ ได้มาแล้วทีนี้เราก็มาหาเลยค่ะ ดังนั้น ค่า นอกเกณฑ์คือค่านอกเกณฑ์ของข้อมูล ชุดนี้ ของข้อมูลชุดนี้ คืออะไรเอ่ยอ่ะดูที่ฝั่งซ้ายก่อนเป็น58 58ดูมีค่าไหนที่น้อยกว่า58ไหมมีค่ะคุณนัทมีอะไรบ้าง3กับ5อ่ะเราก็เขียน3กับ5อ่ะทีนี้ดูที่ฝั่งขวา82มีค่าไหนที่ มากกว่า82ไหมไม่มีมากสุดคือเท่าไหร่78เพราะฉะนั้นค่านอกเกณฑ์ก็มีอยู่กี่ตัว2ตัวจบ เรียบร้อยในข้อแรกอ่ะทีนี้ทำไงต่อคะโจทย์ถามหาอะไรต่อเอ่ย โจทย์ถามว่า ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดนี้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดนี้ค่าเฉลี่ยของคะแนนสอบก็คือ x bar เวลาหา x bar หายังไงไม่ว่าจะเป็น x bar x mu ก็เอ้ย x mu อะไรล่ะไม่ว่าจะเป็น x bar หรือ mu ก็ สูตรก็คือวิธีเดียวกันเลยเนาะอ่ะมาข้อที่2หาค่าเฉลี่ย จะได้ หาเลยนะ จะได้ก็แค่นำอะไรเอ่ย นำทั้งหมดนี้มาบวกกันขออนุญาตย่อน้องติ๊ดติ๊ดติ๊ดนึงก็จะได้70บวก72บวก68บวก3บวก71บวก74บวก70บวก67โอ้ยเยอะเนาะบวก <laughs> คนนั้นเริ่มเมื่อยแล้ว73บวก5บวก78ใครจะเขียนน้องอยู่ในรูปของ summation xi เมื่อ i เริ่มต้นที่1จนถึง11หารด้วย11ก็ไม่ผิดเด้อแล้วก็เท่ากับตรงนี้ก็ถูกเหมือนกันเด้ออ่ะทีนี้มีทั้งหมดกี่ตัวนะ11ตัวเราก็หารด้วย11ปึ๊บหารด้วย11ซึ่งข้างบนคุณนัทรวมมาแล้วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเสียนาฬิกาและเสียนาที อะไรเนี้ยคุณนัทก็รวมมาแล้วเด้อรวมมาได้เป็น651ส่วน651อ่ะ51 51หารด้วย11ก็จะมีค่า อะไรอ่ะมีค่าประมาณเท่าไหร่คะ มีค่าประมาณ 59.18 เรียบร้อยแล้วในข้อที่2อ่ะถัดจากนั้นหาข้อที่3ต่อข้อที่2เราเรียบร้อยแล้วเนี่ย เวลาหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตทำไงเอาทุกตัวมารวมกันค่ะคุณนัททำไงต่อรวมกันเสร็จแล้วหารด้วยจำนวนของเขาก็จบ ไม่มีอะไรยากเลยเด้อหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตอะทีนี้หาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของคะแนนสอบเหมือนเดิม โดยไม่รวมค่านอกเกณฑ์ค่านอกเกณฑ์มีอะไรบ้าง มีเจ้า2ตัวนี้ไม่รวม2ตัวแสดงว่า อ่ะจับบวกเลยค่ะจะได้ขออนุญาตดูจากข้อ2เลยนะ จะได้อะไร จะได้70 บวก72บวก68คุณนะดูจากข้อ2เลยเด้อ3บวกไหมไม่บวกเพราะว่าเขาไม่รวมค่านอกเกณฑ์3คือน้องคือค่านอกเกณฑ์เนาะ ก็จะได้เป็น68แล้วก็บวก71บวก74บวก70บวก67โอ้คุณนัทหายใจทางไหนเนี่ย73บวก78เหลือกี่ตัวนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9บางคนล้ำกว่าไม่นับค่ะคุณนัท11ลบออก2ก็เหลือ9ไปเลยโอเคได้9เนาะก็จะมีค่าเท่ากับคุณนัทหามาแล้วได้643หารด้วย น้อง9หารได้มีค่าประมาณ 71.44 ดังนั้นค่าเฉลี่ยเลขคณิตที่ไม่รวมค่านอกเกณฑ์ก็จะมีค่าประมาณ 71.44 คะแนนเรียบร้อยจบไปแล้วค่ะในส่วนของการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนาะ เรียบร้อยทั้งค่าเฉลี่ยเลขคณิตแบบไม่มีค่านอกเกณฑ์แล้วก็รวมค่านอกเกณฑ์นะ เรียบร้อยแล้วไปต่อ อึดคาบนี้อึดกว่าคาบที่แล้ว คาบนี้มาต่อที่ค่าเฉลี่ยเลขคณิตแบบถ่วงน้ำหนักเป็นยังไงค่าเฉลี่ยเลขคณิตแบบ ถ่วงน้ำหนักก็คือเหมาะสำหรับใช้ในกรณีที่ข้อมูลแต่ละค่ามีความสำคัญไม่เท่ากันไม่เท่ากันยังไงส่วนมากค่าเฉลี่ยเลขคณิตแบบถ่วงน้ำหนักจะถูกนำไปคิดใน GPA ก็คือเกรดของเราเกรดเฉลี่ยของเราในแต่ละเทอม ในปีการศึกษาในช่วงชั้นอะไรพวกนี้จะคิดแบบนี้คิดแบบไหนเวลาคิด นี่ค่ะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตแบบถ่วงน้ำหนักคิดแบบนี้โดยการนำ น้ำหนัก คูณกับข้อมูลน้ำหนักตัวที่1คูณข้อมูลตัวที่1แล้วก็บวกน้ำหนักตัวที่2คูณข้อมูลตัวที่2แล้วก็บวกแบบนี้ไปเรื่อยๆอารมณ์เหมือนน้ำหนักคูณข้อมูลบวกน้ำหนักคูณข้อมูลแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็จะหารด้วย summation ผลรวมของน้ำหนักทุกตัว ไปลองคิดเลยดีกว่า ไปลองคิดในข้อที่12ตัวอย่างที่12ตัวอย่างที่12บอกว่าในการคำนวณเกรดเฉลี่ยของนักเรียนคนหนึ่ง สมมุติว่านักเรียนคนนี้ลงทะเบียนเรียนว้าวน้องไปไหน5วิชาน้องเรียนทั้งหมด5วิชา5วิชาซึ่งแต่ละวิชามีหน่วยกิตไม่เท่ากันแน่นอนแต่ละวิชามีหน่วยกิตไม่เท่ากันบางวิชาเรียน2ชั่วโมงบางวิชาเรียน3ชั่วโมงบางวิชาเรียนแค่ชั่วโมงเดียวก็ 0.5 หน่วยกิตหน่วยกิตอะไรล่ะ หน่วยกิตใช่ไหมแล้วก็ได้เกรดแต่ละวิชาดังนี้วิธีการทำจะทำยังไงคะ วิธีการทำจะทำยังไงเราก็หาเลยค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเสียนาฬิกาและก็เสียนาที วิธีทำเลย จะได้เลยดีกว่า ขี้เกียจเขียนสูตรค่าเฉลี่ย เลขคณิต แบบถ่วงน้ำหนัก ถ่วงนอนอยากย่อเหมือนกัน ย่อที่ไหนย่อตัวหนังสือไม่ใช่ย่อ <laughs> เล่นอะไรเนี่ยเอาไปต่อค่าเฉลี่ยเลขคณิตแบบถ่วงน้ำหนักเวลาหาอย่างนี้ค่ะวิชาที่1วิชาคณิตศาสตร์วิชาคณิตศาสตร์เราก็แค่นำหน่วยกิตกับเกรดมาคูณกัน หน่วยกิตก็คือ 2.0 เกรดก็คือ 4 คูณกันแค่นั้นเลยแล้วก็บวกกับ ภาษาอังกฤษวิชาภาษาอังกฤษวิชาถัดมา ก็แค่เอาหน่วยกิตคูณกับเกรดต่อเอาหน่วยกิต 3.0 คูณเกรดแล้วก็บวกตัวถัดมาวิชาภาษาไทยก็แค่นำ หน่วยกิต จะกริดตลอดเลยคูณเกรด3ถัดจากนั้นสังคมก็เป็นเท่าไหร่นะ 3.0 คูณ 3 เนาะสุดท้ายสุขศึกษา 1.0 คูณ 2หารด้วยอะไรคะหารด้วย summation ก็คือผลรวมของเจ้าน้ำหนักก็คือหน่วยกิตจ้าหน่วยกิตจ้าไม่ใช่เกรดเด้อ เราก็รวมเลยค่ะก็จะได้เป็น 2.0 บวก 3.0 บวก 3.0 บวก 3.0 ทำไมเยอะแท้บวก 1.0 ก็จะมีค่าเท่ากับข้างบนได้เท่าไหร่เนี่ยคูณเลย2 4 8 3 4 12 3 3 9 3 3 9 2 1 2 หารด้วย รวมข้างล่างค่ะข้างล่างเวลารวมก็รวมให้มันเป็น10เนาะมันจะรวมง่ายตัวแรก3 2 6 3 3 9บวกอีก1เป็น10บวกอีก2เป็น12โอ้ยเหนื่อย หารด้วย12ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ข้างบนรวมกัน10 20 30 40ก็ได้เป็น40หาร12หารไม่ลงตัวแน่นอนก็ต้องมีค่าประมาณ 3.33 ดังนั้นอุ้ยตกล่อง ดังนั้นจะได้ว่าไงคะ ดังนั้น เกรดเฉลี่ยของนักเรียนคนนี้ขออภัยในความตัวหนังสือ เกรดเฉลี่ย ของ นักเรียน คน นี้ คือเท่าไหร่คะ 3.33 เนาะจบเลยค่ะค่าเฉลี่ยเลขคณิตค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็จะมีทั้งหมด2อย่างที่เรียนไปอันแรกก็จะเป็นหาค่าเฉลี่ยไปปกติอันนี้ก็จะเป็นค่าเฉลี่ย เลขคณิตแบบถ่วงน้ำหนักนะคะ ถ่วงน้ำหนักก็จะหาแบบนี้เนาะก็เหมือนหาเกรดเฉลี่ยคือตัวนี้เลยแต่ถ้าเป็นค่าเฉลี่ยเลขคณิตแบบเมื่อกี้แบบข้อนี้ ก็เอาทุกตัวมารวมกันแล้วก็จัดการทำไงหารด้วยจำนวนทั้งหมด แค่นั้น จบไปแล้วค่ะ สำหรับเรื่อง ค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะเดี๋ยวคำหน้าเรามาต่อกันที่มัธยฐานแล้วก็ฐานนิยมเนาะวันนี้ก็บ๊ายบายจ้า อ้าว เผื่อจะดู ปึ๊บ เผื่อขี้เกียจกอ บายบายค่ะทุกคน